บิลลี่ต้องนั่งขึ้นมาก่อนหงายอย่างนี้ใส่คุณผู้ชมไม่น่า work แน่ๆเดี๋ยวคุณผู้ชมมานะเปิดก้อนนี้นะ ไฮโซโบเยอะเดี๋ยวได้ริบบอนก่อนโอเคไหมอ้าวแล้วนี่มาแล้วไงเบลลี่มาแล้วอุ้ยสวัสดีคุณผู้ชมขอวางสคริปต์สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่นะคะ The Red Ribbon ไฮโซโบเยอะ Outdoor มือ Outdoor เราต้องมือแล้วไง ไม่ work แล้วเบลลี่คิวไม่ได้แล้วนะคะอ่ะอีกครั้งหนึ่งที่มาเจอกับเชียร์ที่คำพรคนนี้นะคะก็รับหน้าที่แทนพี่รถเมย์นะคะอาสาเป็นพิธีกรรับเชิญพิเศษในวันนี้นั่นเองนะคะและตอนนี้เราอยู่ที่บ้านของเขาแล้วคนดังคนนี้นะคะต้องบอกว่าเป็นคนที่เก่งนะคะคนอิจฉาหน้าตาดีทำงานเยอะขยันลูกชายน่ารักครอบครัวอบอุ่นบ้านก็สวยเหลือเกินพื้นที่ไม่รู้เท่าไหร่นะคะหมาก็น่ารักอะไรจะ perfect อ่ะคือมีนิยามนี้เลยละกันด็อกเตอร์พันล้านคนนี้เลยค่ะพี่อั๋นภูวนาถค่ะ
สวัสดีคุณผู้ชมครับสวัสดีเชียร์ด้วยคร
สวัสดีพี่อั๋นด้วยนะคะนี่แหละค่ะนี่คือบ้านของพี่อั๋นเอาจริงๆที่เมื่อกี้พูดมันคือจริงๆหมายถึงว่าสิ่งที่คนนึกถึงพี่และคำนี้ด็อกเตอร์พันล้านอย่างเงี้ย
ับ สาธุสาธุ ครับ โอ้มันไม่ขนาดนั้นหรอกแต่ว่าอะผมว่าถ้าในจะทั้งหมดอะอย่างเดียวที่จะรับคือแบบขยัน
โอ้ นะ ค่ะ อะขยัน
ขยันอึดถึกอันเนี้ยน่าจะจริง
แต่ว่าพูดถึงพื้นที่มันกว้างมากสนามหญ้าอะไรคือมันขโมยหรืออะไรมันมีขึ้นบ้างไหมอะพี่จริงเหรอ
มีเคยมีโอ้ถ้าเอาจริงๆเคยมีโจรขึ้นบ้าน
ค่ะ
แล้วก็มาแบบกลางวันแสกๆอย่างนี้เลยนะ
อือหือ
โจรมักจะมาเวลาที่เราไว้ใจที่สุดจริงๆพี่ถึงต้อง
เหมือนรู้สึกสบายที่สุด
มีรปภ.ไม่แน่นะวันนี้เขาเห็นคนเยอะๆอาจจะมีโจรแบบปลอมตัวมา
ค่ะ โอ้
ทำตัวเหมือนเป็นทีมงานตะคุ่มตะคุ่มยืนตามมุมเสา
อันนั้นทีมงานป่ะพี่ ใช่ทีมงานไหมเฮ้ย คุณนั่นแหละคุณสองคนอะเฮ้ย
เฮ้ยพี่ไม่แน่ใจว่าใช่โจรหรือเปล่าแต่หน้าเนี่ยหน้าโจรมากเลย
น่าจะคนมากเลยพี่ คือพี่เจมส์กับพี่เผือกมาเป็นแขกรับเชิญของเราในวันนี้
ครับ
The Red Ribbon ไฮโซโบเยอะ Outdoor แต่ว่าวันนี้นะคะคือต้องบอกว่าพี่เจมส์พี่เผือกคุณต้องฟังดีๆเพราะคุณมาเป็นแขกคุณต้องเล่นเกมนะ
เอาเหรอ
อ้าวคุณเคยมาแล้วนี่
เออใช่ใช่ใช่
ผมยังไม่เคยเลยเกมอะไร
ฮะ
เกมอะไร
มันเป็นมีเกมเยอะ
ไม่ยากไม่ยากไม่ยาก
คือหลวมตัวไปแล้วล่ะเมื่อกี้ตอนเก็บใจก็ท้าไปแล้วล่ะ
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่
แต่นั่นแหละมันสำคัญว่าคำถามเนี่ยมันจะอยู่ในเรื่องราวที่มันมาตอนไหนก็ได้
ต้องเตรียมพร้อมตลอดเวลาเหรอ
ต้องเตรียมพร้อมตลอดเวลา
คำถามที่ผมอยากรู้คือวันนี้ถ้าเกิดคนแพ้จะต้องเจออะไรครับ
อ่ะ
อันนี้สำคัญ
คนแพ้จะต้องเจออะไร
คำถามดี
มันขึ้นอยู่กับผม
อ๋อ
เพราะว่าเข้ามาแล้วเนี่ยผมไม่เปิดประตูบ้านแน่นอนนะเป็นอันว่าอย่าแพ้ก็แล้วกัน
ครับ
ผมกลัวตรงนี้เนี่ย
อ่ะป่าเข้าบ้าน
ไปเดี๋ยวเข้าไปดูกัน
ครับ
ครับขออนุญาต
อย่าลืมนะคำถามอยู่ในนั้นนะอย่าลืม โห พี่เดี๋ยวก่อน
อะไรจ๊ะ
เชื่อว่าดูไม่เหมือนบ้านนะเหมือนโรงแรมเรือนรับรองเหมือนโถงอะ
วาง
ไม่คือ
วางเลย
โถงโรงแรมอะ
จริงๆตรงนี้มันเป็นบ้านเก่า
ค่ะ
ซึ่งอยู่กันมาตั้งแต่แบบปู่ย่า
ครับ
แล้วก็แต่งงานมาคุณปู่คุณย่าอยู่บ้านที่อยู่ในรั้วเดียวกันนี้ฮะอยู่ถัดไปตรง
ครับ
ค่ะ
นู้น
ครับ
ซึ่งเป็นบ้านที่ดูเหมือนบ้านเพราะมันเป็นบ้านแต่อันนี้เป็นเรือนรับรอง
อืม
อ๋อจริงๆอันนี้คือเป็นเรือนรับรองจริงๆ
เป็นเรือนรับรองจริงๆ
แต่จากข้อมูลที่มีมาตรงนี้ไม่ใช่เรือนรับรองอย่างเดียวเป็นบ่อจระเข้ด้วย
ฮะ
ถูก
ไหนฮะ
ตรงนี้
เฮ้ย
ไหนพี่
ใต้บันไดเนี่ย
เดี๋ยวก่อนหมายความว่ายังไงเป็นเรือนรับรองแล้วมีบ่อจระเข้อยู่ตรงนี้
เมื่อก่อนตรงนี้มันเป็นสระ
อ่าฮะ
แล้วก็เลี้ยงจระเข้
เฮ้ยนี่ทำไมเวลาไม่พอใจใครแล้วแบบแกไปกินอย่างนี้เหรอ
บ้าเนาะ
บ่อจระเข้
แต่ว่าพวกผมไม่ได้เป็นพวกวิกลจริตนะฮะ
เออเออเออ
ในยุคนั้นนะในยุคนั้นก็คือ
โอ้ทำไมถึงเลี้ยงยังไงคะ
เราเป็นญาติกับฟาร์มจระเข้สมุทรปราการ
อ๋อนี่ไงเห็นไหมมีที่มา
แล้วตอนคุณพ่อคุณแม่แต่งงานเขาให้ของขวัญเป็นจระเข้
ค่ะ
มาเป็นตัวเลยพี่
มันมีความหมายมงคลอะไรไหมพี่ทำไมถึงให้จระเข้
พี่ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันแต่เขาก็คิดว่ามันเป็นของที่เขาทำเป็นของที่มีค่าเป็นของที่มีราคาแล้วให้มาเป็นฝูงนะแต่เป็นตัวเล็กๆแล้วก็เลี้ยงอยู่นี้เป็นฝูงเลยแล้วมันก็โตขึ้นโตขึ้นจนคุณแม่คุณพ่อก็เริ่มมีลูก
ฮะ ค่ะ
แล้วก็ลูกก็เริ่มแบบมีวันว่างด้วยการมานั่งดูจระเข้ที่บันไดห้อยขาแล้วก็เริ่มเหวี่ยงตัวไปมาเขาก็แบบ
เดี๋ยว
ฉันคิดว่ามันต้องไม่ใช่สิ่งนี้ในบ้าน
มันไม่ใช่จริงๆการดูเนี่ยก็ว่าน่ากลัวใกล้ชิดแล้วเหวี่ยงตัวไม่ใช่จริงๆ
ถูกเพราะฉะนั้นเราก็เลยขอให้เขาว่าช่วยกรุณามารับคืนไปเขาก็ได้รับฝูงนี้กลับไป
อ๋อ
โอ้โหนี่ผมโชคดีมากถ้าผมเป็นเด็กบ้านนี้ผมคงไปอยู่ในบ่อจระเข้แล้วอะ
ใช่ใช่เจมไม่น่าโตมาถึงตอนเนี้ย
คุณคะ ดิฉันบอกเลยอาจจะไม่ใช่บ่อจระเข้
อืม
อาจจะไปอยู่ในกรงเสือ
ครับฮะ
ถูกเมื่อก่อนเลี้ยงนกยูงเลี้ยงเสือเสือเมฆนะเสือลายเมฆแต่ไม่ได้เดินเพ่นพ่านนะ
ค่ะ เดี๋ยวคงไม่ได้เอามานั่ง
โอเค
ไม่ได้เป็นแบบเป็นแนว
กับเบลลี่ข้างหน้า
ผมคิดภาพ
เมา
ไม่ใช่
ว่าเออเดินเดินแล้วก็มีเสือโดดอยู่
ไม่ใช่
ไม่เป็นแบบเมาคลีล่าสัตว์พี่อาจเติบโตมาแบบไม่ใช่ขนาด
เออ
ไม่ใช่อย่างนั้นถ้าใครดูอั๋นจ๋าเดอะเรียลิตี้จะเห็นว่าพี่อั๋นจะชอบพูดว่าเป็นคนเรียบ
นั้น ตามสไตล์ของเรานะจ๊ะเวลาถ่ายรูปเราก็ยังถ่ายแบบเรียบเรียบจ้า
นี่เรียบเรียบจริงๆนะฮะ
เรียบ เรียบทุกอย่างเลยใช่ไหมผมยังไม่เห็น
เรียบเรียบเลยพี่เรียบเรียบจริงๆ
คำพูดมาจากพี่อั๋นเลยอย่าคิดว่าบ้านเราเวอร์วังนะบ้านเราเป็นคนเรียบเรียบ
เรียบเรียบเรียบเลย
พี่ก็ยังพูดเหมือนเดิมว่าจริงๆพี่เป็นคนเรียบเรียบ
ยังยืนยันเหรอเนี่ย
ยังยืนยันนะ
พี่เป็นคนเรียบเรียบนี่ไม่ใช่สิ่งที่พี่แต่งไม่ใช่ป่ะมันเป็นบ้านที่อยู่กันทั้งครอบครัวและนี่คือการพยายามประนีประนอม
ค่ะ ไปประนอมแล้ว
ให้เป็นความสุขของทุกๆคนร่วมกันซึ่ง ในยุคของคุณพ่อคุณแม่เขาเยอะ เขาเยอะมาในยุคที่แบบมันเป็นหลุยทองแดง
เห็นบอกว่าพยายามเอาออกแล้ว
พี่พยายามเอาออกแล้ว
นี่เอาออกแล้ว
นี่น้อยลงเยอะ
อ๋อเหรอฮะ
เนี่ยนี่น้อยแล้วคุณ
อันเชื่อพี่ว่านี่น้อยลงเยอะ
หรือว่าเป็นสไตล์ที่อ่านก็ ชอบอะไรอย่างเงี้ยไม่เลยใช่ไหม
no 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 นี่คือพี่ tone down เขาที่สุด
พยายามที่สุดแล้ว
ถูกแล้วเวลามีรายการมาถ่ายถ้าพี่บอกคุณแม่ล่วงหน้าคุณแม่บอกถ่ายอะไรอะลูกบ้านเราไม่มีของเลย
ค่ะ
แม่ผมบอกเลยว่าเนี่ยถ้าเกิดผม
หนูขออนุญาตนะคะแต่แบบ
ครับ
คุณแม่
จริงๆอันบอก
หนูว่าของยังมีนะคะ
มามี ถ้าถามว่าชิ้นไหนที่พี่แบบเป็นคนตัดสินใจซื้ออะคือชิ้นนี้
ค่ะ
รถเข็นอันนี้เหรอครับ
รถเข็น
ใช่
อันนี้รถเข็นน้องพอลหรือเปล่าครับ
ไม่ใช่มันจริงๆมันเป็นรถเข็นแบบเหมือนกับรถเข็นเสิร์ฟ catering เหมือนแบบสมมติมีงานปาร์ตี้ค็อกเทลก็เข็นมาแล้วก็
แต่บ้านนี้ไม่มีใครดื่ม
ไม่มีใครดื่มแล้วก็ไม่เคยใช้เพราะว่าพี่ว่ามันไม่ได้เป็นรถเข็นที่จะเอาไว้ใช้จริงๆ
เดี๋ยวนะอันนี้พี่
อ๋อไว้ประดับ
ซื้อตอนไหนนะคะ
พี่ว่าน่าจะประมาณป.5 ป.6
พี่อยากไปซื้อที่ไหนอ่ะ
ทำไมป.5 ป.6 ถึงอยากได้รถเข็นอันนี้ กำลังงงอยู่
ไปเห็นจากไหนถึงต้องซื้อ
ป .5 ป.6 ผมเล่นไอ้สปริงอะสปริงที่แถมจากรองเท้านักเรียนน่ะ
คือถ้
ชียังเล่นลูกแก้วอยู่เลยพี่
ว้าย เล่นเหมือนกันเลย
เป็นพี่อันวัยวันนี้พี่ก็ไม่ซื้อเพราะณวันนี้พี่จะรู้สึกว่าแบบเลอะเทอะถ้าถามพี่วันนี้พี่แบบ หุยเลอะเทอะว่ามันฉูดฉาดมันแบบมันไม่ใช่เลยแต่ณวันนั้นเรารู้สึกว่าอุ้ยสวยมากฟรุ้งฟริ้งไปหมดเลยทีคริสตัลก็มีอู้ยถ่ายแล้ว artwork อู้มากมายเฮ้ยแล้วเวลาเข็นนะมันลื่นมากหมุนได้รอบทิศ360องศาเฮ้ยมันเป็นของดีมากเลยตื่นเต้นกับมันมากมามีอยากได้อันนี้ไปที่บ้าน
นี่ป .5 นะ ค่ะ
ฮะ
ไปเจอที่ไหนโทษทีแม่
แต่ไม่ได้จะซื้อไปเป็นของเล่นนะเมืองไทย
เหรอฮะ
ซื้อเมืองไทย
แล้ว ความเจ๋งของคันนี้คือยังไงพี่มันมีความพิเศษอะไร
มันเป็นทอง
วัสดุดี
แท้ๆ
เฮ้ย
ฮะ
มันไม่ได้เป็นทองแท้ๆทั้งก้อนแบบทั้งก้อนแต่ว่ามันคือ
ค่ะค่ะ
ส่วนผสมของทอง
มันเป็นทองแท้ plated ชุบอย่างหนาเหมือน
อ๋อ
นาฬิกาทองอย่างเงี้ยเข้าใจว่าเข้าใจว่าที่มันอยู่ได้ตลอดไปอย่างเงี้ย
ค่ะค่ะค่ะ อ๋อ โอ้โห
อย่าง ตรงนี้คือแม้ผ่านมาขนาดนี้ไม่ต้องมีบ้างทองทุกชนิดแต่ถ้าสมมุติว่าเราขัดนิดหน่อยมันก็กลับมาสวยเหมือนเดิม
เงาวับเหมือนเดิมค่ะ
พี่เลือก2อันพี่เลือกอันนี้กับเนี่ยกระจกนกเกาะเนี่ย
เฮ้ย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 
อะไรอะไรอะไร
อะไรมาโทษนะคะ
อะไร
คำถามมาแล้ว
โอ้โห
นี่นี่นี่ ข้อที่หนึ่งนะคะ คำถามคือ
ครับ
ระหว่างราคารถเข็นคันนี้นี่ กับตัวเลือกที่2ยอดวิวรายการอันจาเดอะเรียลลิตี้ตอนแรกอะไรมากกว่า
โอ้โห โอ้โห
ยอดวิวณปัจจุบันป่ะครับ
ณปัจจุบันค่ะ
ยังไงแล้วยอดวิวเนี่ยมันต้องหลักล้านอยู่แล้วต้อง M ขึ้นอยู่แล้ว
มันกี่ล้านล่ะ
มันกี่ M เท่านั้นเองแต่ว่า
ใช่ ไอเนี่ยมันจะ
อัปเดตไหม
คันนี้ไม่น่าถึง M น่ะผมขอไปดูใกล้ๆได้ไหมฮะ
การกดเสียงต่ำมันจะได้อะไรขึ้นมา
เนี่ย
ดูเป็นแบบมือ
ครับ
น่าเชื่อถือขึ้นน่าเชื่อถือขึ้น
อาชีพ
ครับขออนุญาตนะฮะ
โทษนะฮะเวลาเราตรวจงานพวกคริสตัลหรือทองเราต้องไม่จับใช้มือนะครับลองที่หลังคริสตัลนะครับ
เฮ้ยนี่ไงมีความรู้
เพื่อที่จะรู้ว่าเป็นคริสตัลแท้หรือเปล่านะครับ
คุณเผือกครับ
ครับ
ทฤษฎีนี้คุณได้มาจากไหนครับ
กูเพิ่งคิดเมื่อกี้นี่
คิดดีๆนะเพราะว่าอะไรที่มันชุบทองมันมีราคาขนาดนาฬิกาเนี่ยที่ใส่เนี่ยมันยังราคาหลักล้านเลยย
ไม่เกี่ยว
อันแค่นี้เองนะแต่นี่คือรถเข็นทั้งอันนะพี่
คุณหลอกผมอยู่หรือเปล่าเนี่ยแววตาคุณน่ะ
ใช่ครับ
คนนี้นี่ไว้ใจไม่ได้
ดิฉันชอบมากในเวลาที่คุณพูดเขาไม่มองของเขามองแต่ตาคุณ
ใช่ผมมองตาคุณอย่างเดียว
ผมมีคำตอบแล้ว
อ่ะ
ผมว่าผมได้คำตอบแล้ว
ได้แล้วนะทั้งคู่ได้แล้วนะคะ
ครับครับ
ถ้าพร้อมแล้วนับ1 2 3นะคะตอบพร้อมกันนะคะ1 2 3
2 ครับ
2 ครับ
เฮ้ย ตอบเหมือนกันนะ
เปลี่ยนได้ไหม
อ้าว
เพราะว่า
อ้าว
ตอบเสร็จปุ๊บหันเห็นพี่อ่านยิ้มเนี่ย
อะไร อย่าระแวง
เฮ้ย คุณสังเกตอีกแล้วเหรอเนี่ย
สังเกต
อย่าระแวงอย่าระแวงอย่าระแวง
ไอ้นี่ มันดูละเอียดจัง ผม
ตกลงคุณเปลี่ยน
เปลี่ยนเปล่า
ผมเอานี่ครับรถเข็นเนี่ยสูงกว่า
ราคา
ราคาสูงกว่ามากกว่าครับ
มากกว่านะ
ทำไมอยู่ดีมันเปลี่ยนวะแค่ข้อแรกเอง
เท่ากับว่าพี่เจมส์ตอบ1 พี่เผือกตอบ 2
ตอบหนึ่งครับ
2 ครับ
นะ เฉลยนะเฉลยนะพร้อมยังคะ
ครับ
ระหว่างราคารถเข็นคันนี้กับยอดวิวรายการอันจ๋าเดอะเรียลิตี้อะไรมากกว่า
รถเข็นแหละ เข็นหนึ่ง
2 1 หรือ2
2
หนึ่ง
นี่
2เจมส์ทำอะไรผมไม่ได้หรอก
พี่เผือกตอบถูกนะคะโอ้โหคุณเปลี่ยนอ่ะ
ผมก็อยากให้เขาหลงทางบ้างผมกะว่าเดี๋ยวเขาจะเปลี่ยนกลับมากับผมแล้วผมกลับไปสอง
ไอ้นี่
เจมส์เจมส์เจมส์อย่าแก้ตัวเลย
ไอ้นี่
ขอพูดสั้นๆง่ายๆเลยคือมึงผิด
ค่ะ เอางี้พี่อ่านค่ะต้องถาม
ครับผม
ต้องเฉลยนะ
ชิ้นนี้ก่อนเลยแล้วกันเฉลยก่อนราคารถเข็นคันนี้คือเท่าไหร่คะ
พี่จำไม่ได้เป๊ะๆอะแต่ประมาณ 2-3 แสนแถวนี้
2-3 แสน
2-3 แสนในตอนนั้นนะ
อ๋อซึ่ง
ไม่เกินนั้นไม่เกินนั้นไม่เกิน
ไม่เกินนั้น
แต่
น่าจะ
นั้น
นั่นคือ 30-40 ปีที่แล้ว
ราวๆนี้
ใช่แต่พี่ก็ไม่เคยเห็นมันอีกพี่ว่ามันก็คงไม่ได้ผลิตมาเป็นแบบ
ค่ะ
อุตสาหกรรมอะ
ใช่
ทีนี้มาถึงยอดวิวอันจ๋าเดอะเรียลิตี้บ้างค่ะตอนแรก
ถ้าใน YouTube ตอนแรกนะครับอยู่ที่ประมาณ 650,000 กว่าวิวเท่านั้นเองตอนนี้
อ๋อเหรอผมนึกว่าไปแบบไปเป็นล้านนะ อุ้ยถ้าข้อ600,000นี่เป๋เหมือนกันนะ
นะคะ
เราอาจจะตอบอีกอย่างหนึ่งอ่ะ
ถึงบอกไงถ้าเป็นมูลค่าปัจจุบันนี่น่าลุ้นแล้วนะคะแต่เอาเป็นว่าข้อนี้นะคะคำตอบที่ถูกคือข้อ2พี่เผือก1คะแนนค่ะ
ถูก
พี่เจมส์คุณศูนย์นะตอนนี้คุณตามเขาแล้วนะ
ฮะ ผมเนี่ยมีวิธีในการหลอกล่อเขาแล้ว
เฮ้ยเจมส์จระเข้กัดขาแล้ว
อะไรพี่
ลางไม่ดี
เดี๋ยวข้อต่อไปผมไม่พลาดครับ
ไม่รู้ คุณไม่พลาดแล้วนะ
ตอนนี้ผมระแวงหมดแล้วผมจะเดินยังไงดีเนี่ย
พักสักครู่ช่วงหน้ากลับมาว้าวกันต่อกับชีวิตดีๆของอั๋นภูวนาถและศิลปินไอดอลสุดโปรดที่ผู้ชายคนนี้ชื่นชอบมากที่สุด
บอกกับทุกคนว่าถ้าเขาตายอ่ะพี่ต้องไปงานศพเขาแน่ๆ